วัด สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับทุกท่าน เอฟ ซี เอ็ม ซี นะคะ วันนี้ หน้าร้านเหมือนเดิมนะคะ MC.คอนโซล&ซาวด์ นะคะเอ่อวันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็ชุดนี้เราจะเอ่อเราจะพูดเกริ่นนำนิดหน่อยก่อนนะคะ ว่าชุดนี้เรา จัด เตรียมพร้อมเนี่ยจะส่งเนี่ยก็คือ ของสำนักสงฆ์ที่จังหวัดลำปาง นะคะ ก็ชุดนี้จริงๆเนี่ยหลวงพ่อก็สั่งมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะคะ ก็คือ เราก็บอกว่าเราสะดวกที่จะส่งในวันในวันนี้ หลวงพ่อก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ ก็คือ วันนี้จริงๆแล้วเนี่ยคือการที่เราจะ ถ่ายถ่ายรีวิวเนี่ยเราก็จะเลือก เฉพาะที่เห็นว่าเอ่อสามารถที่จะทำได้นะคะในเวลาที่จำกัดของเราด้วยเพราะว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ทำเองตู้ทำเอง power ประกอบเอง ปีคอร์สทุกอย่างคือเราดูแลตั้งแต่ ตัดตู้ นะคะแล้วก็ประกอบ power นะคะแล้วก็
สูตรตู้
สูตรตู้โอ้ อีกนิดนึงค่ะสูตรตู้เนี่ยที่ นิดหน่อยนะคะสูตรตู้ที่เรากำลังจะนำเสนอออกมาเนี่ยเป็นตู้ซับสิบสองนิ้วสูตร เอ็ม ซี เอ่อเราก็จะมีให้รับชมอีก ใน ในคลิปต่อไป
อืม
ซึ่งก็จริงๆแล้วเนี่ยสิบห้ากับสิบแปดซับเนี่ย เรามีบอกเอาไว้ว่ามันเป็นสูตร บี วี แท้ที่จริงแก้ไขแล้ว มันก็จะไม่ใช่สูตร บี วี แล้วมันก็จะเป็นสูตร เอ็ม ซี แต่นี้ขอเริ่มต้นใหม่ละกันนะคะว่าสูตรที่ใช้ตั้งแต่ซับสิบห้า สิบแปดยันลงไปจนถึงสิบสองนิ้วเนี่ยมันจะเป็นสูตร เอ็ม ซี นะคะแล้วแล้วเราถ้าลูกค้าท่านใดที่อยากจะทราบก็มาชมรายละเอียดของตู้ แล้วก็ ดูภายในของตู้ว่ามันเหมือน บี วี หรือมันเหมือนเทอร์โบไหมนะคะเรามีให้ให้ให้ดูดูได้ค่ะภายในนะคะก็ ปีคอร์สเนี่ย พระเอกของเราชุดนี้นะคะแล้วก็ ปรับง่ายเล่นง่ายเสียงดีออกมาเลย Power สี่ Channel หนึ่งพันหกร้อย วัตต์ แบรนด์ เอ็ม ซี Console and Sound แล้วก็มีสติกเกอร์อีกนิดนึงข้อควรระวังนิดหน่อยนะคะเพื่อป้องกันลูกค้าเองแล้วก็ safe ให้กับตัว เอ็ม ซี ด้วย สายสัญญาณที่สำคัญที่สุดเลยที่นำสัญญาณออกมาถ่ายทอดออกมาได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สายลำโพงทุกอย่างเนี่ยที่เราใช้เนี่ยการแถมของเราเนี่ยมีคุณภาพทั้งนั้นนะคะเนี่ยค่ะเราใช้ของลีดนะคะไม่เคยที่จะใช้ของยี่ห้ออื่นเลยเพราะว่าการที่เราจะเลือกอุปกรณ์แล้วเราคัดสรรแล้วเนี่ยลูกค้าพร้อมฟังพร้อมใช้งานเนี่ยถามว่ามันมันมันเป็นอะไรที่มันจะต้องสะท้อนกลับมาถึงที่ร้านเพราะงั้นทำไม power เราถึงกล้ารับประกันเพราะด้วยเหตุผลปัจจัยต่างๆเหล่านี้อุปกรณ์ทุกอย่างล้วนทั้งสิ้นที่มันจะต้องออกมาแล้ว พร้อมใช้งาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะมาถึงตู้กลางแหลมที่เราใช้ทรง พี เอส นะคะช่องลมก็ยังไม่เหมือนใครก็จะมีซ้ายขวาของเราเป็นเอกลักษณ์เลยนะคะแล้วก็ ตู้สูตร เอ็ม ซี ซับ สิบห้า นิ้วใช้โครงหล่อนะคะอ่าชุดนี้ค่ะแล้วก็ จริงๆแล้วมันก็มีขาตั้งนะคะมันสามารถใส่ขาตั้งได้ตู้สูตรของ เอ็ม ซี ไม่สามารถที่จะใส่ปักเป็นเสาได้ด้วยเหตุผลที่ว่า ตู้กลางแหลมเนี่ยมันเป็นโครงหล่อ แล้วก็ทุกอย่างมันใช้ดอกโครงหล่อทั้งหมด การปักเสา มันก็มีผล ใน เรื่องน้ำหนักนะคะก็ ล้วนเดี๋ยวอาจจะต้องมีถ่ายเทสเสียงลองเสียงในท้ายคลิปอีกครั้งหนึ่งนะคะก็ช่วงนี้นะคะยังไม่ลืมแมสลืมผ้าปิดจมูกนะคะอยู่ในช่วงโควิดซึ่งสำคัญมากเลย ในช่วงเวลาอย่างนี้ก็ เอ็ม ซี ก็ขายได้เรื่อยๆ ก็ยัง อยู่เผชิญด้วยกันกับคนไทยแล้วก็เอ่อเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะคะก็อย่างน้อยก็คือเครื่องเสียงของเราเนี่ยมันไม่ได้สร้างความดังอย่างเดียวให้น่ารำคาญหรือว่าหนวกหูแต่ว่ามันสามารถที่จะทำให้มันเป็นเสียงเพลงที่ออกมาแล้วดังไพเราะแนวดนตรีที่เกิดความ สบายอกสบายใจเวลาฟังนะคะสไตล์ เอ็ม ซี ก็คือฟังสบายหูนะคะก็ยังไงก็ฝากดูแลสุขภาพแล้วก็ ดูแลทุกคนในครอบครัวคนที่รักถ้าไม่มีคนที่รักอยู่ฟังเพลงกับเรามันก็คงไม่มีความสุขใช่ไหมคะงั้นก็ จบแต่เพียงเท่านี้แล้วก็ลองชมคลิปต่อไปค่ะขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวแม่งเดี๋ยวเดี๋ยวปิดช่อง
หอบใจโซโซ มาวัดตะโกกราบหลวงพ่อรวย การเงินมันติดชีวิตมันป่วย ตัวช่วยไม่มีเลยพอ ลูกมันคนจนขาดคนจริงใจความหมายไม่พอ ฐานะยากจนแท้นอ ขอพรหลวงพ่อช่วย ที อำเภอภาชีอยุธยามุ่งมาด้วยใจ พระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่ สานต่องานเต็มที่ อยู่ก็ร่มเย็นเมืองก็งามตามมหา เจดีย์เป็นศูนย์รวมใจพระอาชี เป็นบุญที่ลูกได้มา ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อ นิมนต์เรียนชนะจนขึ้นคอสวมเลดพันล้านที่ข้อมือขวา ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตาให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อ รวย ฝากใจโซโซให้วัดตะโก แผ่บุญบันดาลสิ่งที่เคยติดแค่คิดให้ผ่าน ทุกฝันวอนพ่อให้ช่วย บาปที่ใครทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสวยฐานะเที่ยงลมป่วยพ่อรวยโปรดช่วย ชี้ทาง ขอเสียงคนยังไม่เหนื่อยหน่อยจ้า สุดยอดอีหลีพี่น้องเอ้ย